สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX DEMON 125 นะครับผม รถเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ รถจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผม ตามนี้เลยนะครับชุดสีพอใช้นะครับ โดยรวมสวยอยู่นะครับผม รถไม่มีร่องรอยล้มมานะครับ คันนี้ไมล์นะครับ ไมล์อยู่ 17,000 โลนะครับผม รถไม่ค่อยได้ขี่นะครับ จอดอย่างเดียว รถเครื่องดีพร้อมใช้งานนะครับ รถไม่มีคลัตช์นะครับผม รถคันเล็กนะครับ ผู้หญิงก็ขี่ได้นะครับ เครื่องดีมากเลยคันนี้ ทรงสวยเลยนะครับ คันนี้นะครับ เปิดขายนะครับ อยู่ที่ 17,500 บาทนะครับผม มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ